สวัสดีค่ะ เรามาพบกันกับ aksononlearn สำหรับวันนี้เราก็พบกันกับวิชาดนตรีนะคะ ครั้งที่แล้วเราก็ได้เรียนรู้กันจบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันต่อเลย เรามาเข้าสู่วงดนตรีสากลกันบ้าง วงดนตรีสากลนั้นมีทั้งหมด แปด ประเภทด้วยกัน แบ่งเป็น หนึ่ง วง Chamber Music สอง วงสตริง สาม วงโยธวาทิต สี่ วงคอมโบ ห้า วงดุริยางค์ หก แตรวง เจ็ด วงแจ๊ส และสุดท้ายวงสตริงคอมโบ นะคะ เอาละเราไปดูกันว่าวงแรกคือวงอะไร เอาละวงที่หนึ่งก็คือวง Chamber Music นั่นเอง เป็นวงดนตรีที่มีลักษณะแบบง่ายๆ ซึ่งปกติแล้วจะมีนักดนตรีตั้งแต่ สอง คนขึ้นไปจนถึง เก้า คนเลยนะคะ เด็กๆคะ ผู้บรรเลง สอง คนจะเรียกว่า Duet นะ ส่วนผู้บรรเลง สาม คนเรียกว่า Trio นะ ซึ่งวงดนตรีนี้จะไม่มีวาทยากรหรือผู้ควบคุมวงนั่นเองนะคะ ส่วนมากวงนี้จะเน้นที่ความกลมกลืนและการประสานเสียงเป็นหลัก แน่นอนการบรรเลงนั้นจะบรรเลงไม่นานบรรเลงเพลงสั้นๆเท่านั้นนะคะสำหรับวง Chamber Music นะคะ ต่อมาวงดุริยางค์ออเคสตรานะ เป็นวงดนตรีที่ประกอบไปด้วยเครื่องดนตรี ห้า ประเภทด้วยกันนะ มีอะไรบ้าง หนึ่ง เครื่องกระทบ สอง เครื่องลมไม้ สาม เครื่องลมทองเหลือง สี่ เครื่องสาย และสุดท้ายก็คือเครื่องคีย์บอร์ดนะ จะมีอะไรเอ่ยเด็กๆ เรียกว่าวาทยากรนะ หรือเรียกว่า conductor นั่นเองคอยควบคุมวงหรือควบคุมอะไรเอ่ย จะมีการควบคุมวงทั้งวงเลยนะคะ แน่นอนวงนี้จะเน้นเครื่องสายเป็นหลักนั่นเองนะคะ นี่เลยเด็กๆเรามาดูกันหน่อย วาทยากรคืออะไร วาทยากรหรือผู้อำนวยเพลงนั่นเอง ซึ่งเขาจะควบคุมวงดนตรีของเราทั้งหมดเลย โดยการใช้สัญญาณมือนะ ซึ่งมือขวาของเรานั้นจะถือไม้บาตองดังภาพเลยนะคะ เพื่ออะไร เพื่อให้จังหวะเด็กๆสังเกตมือซ้ายนะคะ มือซ้ายนั้นจะใช้ควบคุมวงดนตรีนั่นเองนะ แน่นอนมือซ้ายควบคุมวงดนตรีใช่ไหมคะ และมือขวาควบคุมอะไร จังหวะ เราจะได้รู้ว่าเราจะเล่นจังหวะดังหรือจังหวะเบา จะสังเกตได้จากไม้อะไรเอ่ย ไม้ บาตองนั่นเองซึ่งอยู่มือขวาของวาทยากร เด็กๆดูนะ นี่คือวาทยากรชื่อดังของประเทศไทยเรา ชื่อว่านายทฤษฎีณพัทลุงนั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาดูวงสตริงแบนด์นะจะมีเครื่องดนตรีสองประเภทใหญ่ๆ ซึ่งจะมีเครื่องสายที่ใช้ดีได้แก่อะไรบ้าง หนึ่ง กีตาร์ สอง แบนโจ สาม แมนโดลีน สี่ เบส และเครื่องดนตรีชนิดอื่นๆ ซึ่งจะมีเครื่องตีหลายๆประเภทมารวมกัน เรียกว่ากลองชุดหรือกลองแจ๊สโอ้นะจะใช้ผู้บรรเลงไม่มากและใช้พื้นที่เล็กๆสำหรับวงสตริงแบนด์นะ อย่าลืมนะคะว่าใช้พื้นที่แคบๆไม่ใช้พื้นที่มากนะคะ ต่อไปเราไปดูวงแตรวงกันนะคะ จะเป็นวงดนตรีที่ประกอบไปด้วยเครื่องดนตรีสองกลุ่มหลักๆเลยก็คือกลุ่มเครื่องเป่าลมทองเหลือง จะมีประเภทเครื่องตีมาผสมด้วยนะคะ ต่อไป เรามาดูวงโยธวาทิตของเรานั่นเองนะ วงนี้เลยแน่นอนใช้ในการแปรแถวแล้วก็ใช้ในงานกีฬาสีด้วยนะคะ เรามาดูว่าจะใช้เครื่องอะไรกันบ้าง จะมี หนึ่ง เครื่องลมไม้ สอง เครื่องเป่า สาม เครื่องลมทองเหลืองและเครื่องกระทบนะคะ ลักษณะวงดนตรีนี้ก็จะมีลักษณะที่คล้ายกับวงแตรวงนั่นเอง จะเหมาะกับการบรรเลงกลางแจ้งแล้วก็การแปรขบวนแถวนะคะ เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาดูวงแจ๊สกันเลยนะ เป็นลักษณะของวงดนตรีที่บรรเลงให้รู้ถึงความสนุกสนานนะคะ แน่นอนเราจะใช้ประกอบการแสดงเต้นรำลีลาศหรือรำวง โอ้โห สนุกสนานเลยนะ ส่วนใหญ่แล้วบทเพลงที่ใช้นั้นจะเป็นประเภทเพลงที่ใช้โดยเฉพาะหลักๆนะคะ และบทเพลงทั่วๆไป เช่น เพลงแจ๊ส เพลงบลูสวิงแจ๊ส เพลงสากล เพลงไทยสากล นี่คือหลักๆของวงแจ๊สของเรานั่นเอง ต่อไปเราไปดูวงคอมโบกันเลยนะคะ วงคอมโบนั้นเป็นวงที่มีเครื่องดนตรีบางส่วนมาจากวง Popular Music นั่นเอง อีกทั้งลักษณะและสไตล์การเล่นก็มีลักษณะที่คล้ายกันนะจำนวนเครื่องดนตรีนะส่วนใหญ่จะอยู่ระหว่าง สามถึงสิบ ชิ้นนะคะ เครื่องดนตรีแน่นอนจะเน้นพวกที่มีจังหวะ rhythm นะและเน้นพวกเครื่องเป่าเป็นหลักนะคะ มีเครื่องลมไม้และเครื่องลมทองเหลืองมาเสริมด้วยนะ อีกหนึ่งอย่างคือจะมีกลองชุดเบสเปียโนและเครื่องเป่าผสมอยู่ในนั้นนะคะ สิ่งสำคัญเลยเครื่องดนตรีจะไม่จำกัดจำนวนด้วยนะคะเด็กๆนะ ต่อไปเรามาดูกันต่อวงคอมโบยังไม่จบนะเด็กๆ จะมีลักษณะที่ไม่เหมือนวง Popular Music วงคอมโบก็จะเป็นลักษณะ small band วงเล็กๆนะมีขนาดไม่ใหญ่ จะเน้นเล่นในงานรื่นเริงทั่วๆไปนะสิ่งสำคัญเลยวงคอมโบนี้จะเน้นเล่นในห้องอาหารงานเลี้ยงสังสรรค์หรืองานแต่งงานต่างๆนั่นเอง ต่อไปเรามาดูวงสตริงคอมโบนะคะ วงนี้เลยจะมีลักษณะแบบเครื่องสายตะวันตกขนาดเล็ก เกิดจากการดัดแปลงของวงอะไรเอ่ยเด็กๆ คือวงคอมโบของเราแล้วก็วง Shadow นั่นเองนะ บทเพลงส่วนใหญ่จะเป็นดนตรีแนวร็อกโยแนวร็อกของเรานั่นเอง เครื่องดนตรีที่ใช้ในการผสมของวงนะจะมีกีตาร์ไฟฟ้า สอง เครื่อง กีตาร์เบส หนึ่ง เครื่อง คีย์บอร์ด หนึ่ง เครื่อง กลองชุด หนึ่ง ชุดนั่นเอง ส่วนใหญ่แล้วกีตาร์จะมีบทบาทสำคัญในการบรรเลงเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะทำหน้าที่บรรเลงทำนองสอดแทรกต่างๆ ตอนขึ้นต้น ตอนล้อรับ ตอนขับร้องโซโล่และทำนองท่อนจบนั่นเอง นี่คือลักษณะของวงสตริงคอมโบ เอาละค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ในลักษณะของเสียงร้องและเสียงวงดนตรีกันจบไปแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สนุกสนานกันใช่ไหมนะ เด็กๆ อย่าลืมนำไปใช้ในชีวิตประจำวันและฝึกฝนกันด้วยนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education